ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสองเอื้อยน้องพาเพลินเนาะ
เจ้าเอ๋ยน้องพากิน
<laughs>
ฮายสบายดีทุกคน นบสองมือมาได้ค่ะถือเครื่องถือข้าวมากินเอง มื้อนี้มา เกี่ยวข้าวบ่ มาเกี่ยวข้าวซอยอ้าย ไอ้หยังวะ
น้อยมาตูดหั่นติ
มาเกี่ยวข้าวซอยไอ้น้อย สุดมาเกี่ยวข้าวได้ดิ
ป๊าโถ อยู่ทุ่งนาอีกแล้วนี่
ถือข้าวมากินเองเด้ญาติหมู่สิมาตูด
เออ แม่น ให้เป็นทาง
<laughs> ใช่ของเพิ่นอยู่แถวใด
จัก ได้ยินแต่ทางนั้นเดี๋ยวให้ บ่าววายลงมาแล้วกัน
เสียพูดว่าจ้าหั่น
บ่รู้ เดี๋ยวให้บ่าววายลงมาแชตหาเขาเอาน้องเอาอันนี้ไปแชตเบิ่ง
มา
จักแม่นอยู่หลังใด จักแม่นตัวนี้บ่ หรือบ่อนหั้น หรือบ่อนหั้น ไม่รู้เลย
เพราะว่า ถือเครื่องมากก็อึกกระทึกขนาดนะ ย่านก็จะว่ามาตูดถือเขามากินเองอีก
กดออกติ
โทษใส่ไผ
เดี๋ยวหยัง
ใส่แม่นบ่
จักแม่นอยู่หั้นหรืออยู่นี่
บ่ฮู้ว่าตัวใดหั้นนะ
หาย่างมาพี้ก่อนซะ
เดี๋ยว อยู่พุ่นบ่จ้าค่ะหั้นเด้ตายอยู่พุ่น
โอ้โอ้ไกลเติบเว้ย
พูน เห็นแล้ว
ไป
ไปเลย let's go สุดมาเกี่ยวข้าวซอยเขาได้เนี่ย
<laughs> สุดเกี่ยวข้าว ป๊า
มาโถ
โอ้ยอยากมีแบบซี้เด้เนาะ คือสิ อันนี้คือสิมาทุกทิศนะ มานั่งยามสวนยามนา
มาเกี่ยวข้าว บ่มาตูด
มายามนา
ลองถ่ายบ่
โอ้
มาทางนี้ติ
แต่
พี่
ก็ย่างไปทางนี้แล้วก็อ้อมแคมเลยเด้
บ่
น้องเห็นเราอ้อมอยู่
เออไป
สวัสดีทุกคนสบายดีตอนนี้เราอยู่เมืองคง ลองถ่ายคลิปนี้ลองถ่าย
ไป
คลิปไอ้บายมันสิเป็นแบบร้อนๆหน่อย
บ่ลองถ่ายซื่อๆบ่ได้ถ่ายดอกมึง ข้าง
แม่นบ่
ไปไกลอยู่เดะนี่ย่างประมาณ
ใกล้เติบเด้
100-200 เมตรพู้นแหล้วนี่ ป๊าบรรยากาศดีขนาดช่วงนี้ช่วงเดือน 11
ช่วงก็จะเกี่ยว
เดือน 11 November
ช่วงก็จะเกี่ยวข้าว
ช่วงเขาเกี่ยวข้าวแต่ ข้าวเขายังบ่ทันได้สุกคักเทื่อเนาะมันบ่ทันได้แก่คักเทื่อ เดี๋ยวฟังเบิ่งว่าตอนเขาเกี่ยวข้าวสิได้มาอีกเทื่อบ่มาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวเนาะ
มื้อนี้ก็ยังแบบว่าปลุกแบบซุ่มลูกซุ่มสี่ซุ่มห้านะ ให้ลูกท่านก็ได้มา
ก็บ่มีบ่อนไหนมาจอดรถใหญ่นะ จอดแบบเสี่ยงขนาด
โอ้
เขาแล่นรถไวนะทาง
เออเขาก็บ่ซัดมาใส่เราดอก
มื้อนี้มาก็เซเลบเนาะเซเลบมาทางหลัง
อา อืม
ป้า
เบิ่งๆ
ลึกขนาด
แบมแบมก็เซเว่น
ขนาดเนาะอุ่นเซเลบ
สบายดีทุกคนสบายดีช่อง saolingling แล้วกัน มื้อนี้เฮาก็อยู่ทุ่งนาคือเก่าเนาะ
ปกติอยู่ตรงหน้าอย่างเดียวเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ไหม
แต่อย่าเนาะ
เป็นจั่งใดความรู้สึกในการมาตอนนี้ครับ
ขนาดใส่กล่อง
ตอนนี้ก็อู้คักเนาะบรรยากาศดีทุกคน
เมื่อย
โอ้
เบิ่งพากันถือหยังแหน่
กับดี
ป้า ไม่น้องถือผู้เดียวอะ
นี่ข้าว เป็นข้าว
โถ
เออเข้าฮู้แล้ว
บาโซภาพเพิ่น เขา
อันนี้ก็เป็นคฤหาสน์
ที่ลืมหาด
คฤหาสน์หลังที่หนึ่ง ที่บ่าววายสิมาอยู่เนาะเพิ่นมาเบิ่งดินปะไว้ มาเบิ่งว่าโอ้สิซื้อตัวใดดีน้อเพิ่นว่าเดะ
ผมมีเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> แต่ว่าคฤหาสน์ที่เราสิไปมันอยู่พู้นเนาะ
บอ
พู้น
ไอ้ใบแล้วว่าสิบ่ซื้อดินจังซี่เอาจักรถไอ้ใบ
เอาสองคันรถจ้ะพอได้ชมหน้าบ้าน
หลายเลยเด้อเดี๋ยว้นี้คันละล้านถึงบ่จ๊ะ
อยู่พู้นโอ เห็นไกลๆพู้นโอ้สองผัวเมียเพิ่น
กำลังเขียวเขียวบ่ทันได้ ไกลเติบเนาะ
ไกลเติบแหล้วคักอยู่มานั่งหลิ้นอยู่นี่ ยามวันศุกร์วันเสาร์เนาะวันเสาร์วันอาทิตย์
ให้ไปลงช็อต
<laughs>
เศษเล็บเศษเล็บ
เสียเล็บมาก
โอ้ตากล้อง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ผี ผี
เสียเล็บ
ผีอุ้ยสร้างอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้ายว้าย โอ้ยอย่าสุยางแห้งพื้นเขามันสิเพ่
บ่
<laughs> จะมาโดนแล้วบ่
โอ้ยถ้าประมาณได้เลย3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
อ่ะฮะ
จะกินแล้วบ่ข้าว
นะ
ยังโอ้ถ่าข่อยเนาะแม่นแล้วต้องถ่าประธานพี่แหล้วมา
หาผู้บ้านมาบ่
<laughs> ปันดา จุกรูสบายดีนะ ฮะ เอ้าปันดาเกือบเสีย เสียดบาทนี่ เกือบอยู่ไสถามเข้มเบ้เบิ่งหั่น จะโยนเขาได้หั่นบ่
สองยูทูบเบอร์ไร
จะโยนเขาได้นี่ เบิ่ง
ป้าไป ให้กันถือโกโปรเบิดเว้ย เท่ว่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเห็นล่ะเกือบลูกข่อยตาย <laughs>
อ้าว
นี่
เกือบไปไหวหานะ วันหน้าวี่บ่
เอา
หมากัดบ่หรือวี่
อุ้ย
คิดหอดว่ะ หอมแน่
เขาบ่แม่นผี
หอมแน่ให้สาวดิ้งหอมแน่
เขาบ่แม่นผีเขาแม่นผีที่อยู่
สิไปไสหา
โอ้จะเป็นผีที่หยด จะต้องลกแขวก่อน อันนั้นสิ่นติดแขวอ่ะนะ
ใครจังสีตา
<laughs>
นี่
โอ้ดิจะเอาแขวออกเลยเด้ใส่ยิ้มเอ้ย
ป้า เฮามาทัน
<laughs>
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเฮามาทันตอนก็เจ้าเฮ็ดตอน
แถวออกแล้ว
มาเบิ่งนี่ ข้าวหนึงเด้อ
ฮะ
กลมหัวแล้ว
ขยันนะ เอ้า
แนวแสบตรงนี้
ก็บอกไป
อ๋อ
ป้าโทรมาทันพอดีเฮ็ดกินข้าวเนาะ
แนวแสบตรงนี้
บ่ยังไม่ทันได้เห็นเลยกินแล้ว
โอ้บาวโตก็
สบายดีอ้าย
แบบเนาะ
สวัสดีจ้า
สบายดีจ้า
โอ้เบาๆ ตั้งแต่พุ่นเนาะบ่ได้พอกันเนาะแต่อัดเพลงบ่ได้
แมน แมน จัดเพลงบ่ไล่พูโอ้
แล้วเลยเนาะ
อ๋อใส่สีเดียวกันเลย ใส่สีคือกันเลยเนี่ย
โอ้
สลิงเลย
มีแต่สามใหม่เดี๋ยวบ่เป็นเฮา
แม่น
สลิง
ซุมนี่ก้อยกับตก
สลิงเอ้ย
โอ้กินบ่อิ่มแล้วมีแต่จำเน้นเขาเอาแล้วแนวนี้เนี่ย
เอ้ย นี่แล้ว
เอ็
จำเขาเอาแล้ว
ม
ห้ามจีกตอนเด้อ
น้ำค่ะ
ห้ามจีกตอนชั้นกันไว้ก่อน
และมันมีหนังเลย
เห็นว่ากินแบบอยู่หน้าสบายพุ่นว่า
ตัวนี้มันเฮ็ดอีหยังเด้
ก้อย
สูงประมาณ100ตัว
โอ้
ก้อยตบ
ก้อยเป็ด
ให้ซอยยัง
เป็ดต้มเป็ด
สุกเล็กบ่มีหยังนะ
บ่อ้าย ซอยกินบ่
ลุกไป นี่ย่อไปเลยนี่ย่อตัวนี้ไปเลย
ไป พอดีมาทันเลย
ไปย่อย่อพุ่นไปย่อพุ่น โอ้ย
เขาก็ได้นาอยู่
ไม่ ไปใช้ระเบาไว เบาไวไปเรื่อยเลย
เราไปถ่ายคลิปถ่ายแบบล่นๆแหละสไตล์ส่งเบารีวายแฟงรีวาย
แปลงดีวาย
เปิดว่า
หอมบ่จ๊ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ใช้เบิ่งเนี่ย
นี่ป้า
ต้มเป็ดสูตรบ้านๆ
มาทันขนาดตัว
ป้าหัวหอมมันจะแสบเว้ย
ตะหยาดเนาะ
สูตรแบบบ้านๆ
ป้าถ่ายแบบนอนสต็อปเลยตอนนี้เฮา
เอ๊ะ
พอดีงามเนาะ
ยางมาหอดปุ๊บเตะสะดุดปั๊บ เยอะ
เดือดมันกามก่อน
ป้าตอนนี้เฮาก็
เดือดกามก่อน
มี อุ้ยเกือบป้า เพิ่นเอาไวน์มากินอยู่ทุ่งนาอีกแล้วนี่มีไวน์ดำไวน์แดงแล้วก็แชมเปญเนาะอันนี้มันแชมเปญ
บอลีไว้รถ เกมเบ
แชมเปญเว้ย
ตัวนี้สูตรพิเศษ
เพิ่น เพิ่นบ่อยากให้ฮู้ว่า
แหนมเนือง
มันแอลกอฮอล์เพิ่นก็เลยเอาใส่ในตุกเป๊ปซี่มา
นี่น่าสิกินเลยบ่นี่
แชมเปญเนาะ
แล้วเลยเด้แล้วว่ะ
กินบ่นี่
กินหมอกินกระแตงเลย
จังได๋ก็ได้
กินเลยแต่งเลย
มันมีผักนี่มา
บ่ยากดอกนี่ โอ
เอาห้นองแป้งหวยเอาจานมา
เลือดตัวนี้นี่มันเพ่ได้นี่
แหนมเนือง
เลือดแปลง
โชคเล็ก
สตากินเซยสตา
โชคเล็กโชคเล็ก
สตาเดือดบ่แปลงก็กินสตา
ตกลงว่าไผเป็นเจ้าของช่องวะ <laughs> เอ้า
อ้าว อ้าว อ้าว
จุดปุก
อ้าว
อ้า วโอ้ถั่วเลียน
มาเร็ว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 บาย เขาเด้อ
ตับ
อิ่มเลย
เอาถ้วยให้สาวในบัตร โอ้ไอ้ใบไอ้บิ๊กอิ่มล่ะ
มาว่าอิ่ม
โอ้ไอ้ใบอิ่ม โอ้ตาย
อิ่มมาอีกเนาะ
โอ้ย
ป้าหากะมาฮอดก็อิ่มเลยเลี้ยงง่ายแท้เนาะ
เป็ด
เขาก็บ่กินบ่เปลือง
พวกนี้ครับ10บ่มา
ครับดุนแถวะ
ด้นขนาดกว่าสิหอด
แวสุดทาง
อีกครั้งครับ20 นาที
บ่เอานอกจนว่าไก่บ่วะ
เป็นชั่วโมง
คือโดนแท้
เฮ้ยอันนี้
บ่เคยมากับว่า
ดุนสาวอ่ะ
สาแน่
แล้วคงบอกว่ามีตำรวจ
จุดเดียว
3 จุด
3 จุด
3 บ่อน
โน่นาดานมันเป็นลานของเขาอยู่แล้วเด้
โอ้ยไอ้ใบบ่อยากโอ้โห
อะไร
ป้าบ่ไหวบ่อยากเสียตาย
เดี๋ยวโดนน้ำผู้นี้นอนจะตื่นหนึ่ง
ชิมเลยเด้อขอชิมเลยเด้อบ่ได้
ซิมซิม
ชิมสิเด้อ
โอ้ยอยากล้างมือเว้ย
มันก็เปื่อนที่เก่าจะไปล้างอยู่
ไปหลัง
กินกับเปื่อนคือเก่าเนาะ
เบิ่งลองชิมก่อนอดบ่ไหวอยากกินบ่ทันหมู่เขาบ่ทันได้กิน
ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่ผม ต้มเป็ดสูตรบ้าน
ลงเป็ด
มันบ่บานเนาะนี่มันมีมะเขือส้ม
อันนี้มันเซฟเนาะ
ๆบาตู้บาตู้
เราขัวเป็ดหาอยู่
เซฟอันนี้มันนักเตะ
ก็จะเซฟบ่
คนละเซฟเซฟบ้านกำลังเตะ
เอาไปขาย
ประหยัดผูกเกี่ยวไก่อยู่
บ่ทำบิดว่าสิไปฮอดพุ่นบ่ได้คิดว่าไปบอลอันนั้นตัวเงินตัวนั้น
พอดีน้องกับว่ารถไอ้บิ๊กแต่ว่า
กล้องจะคือ
โอ้ยบ่จกบ่จกใหญ่มันหูงู
แอะมีงูเด้อ
มามี่
มีย่านนะ
เบบะมี่
ย่านนะ
งูบะมี่งู
บ่มีงูคันมีเด้
เบบะมี่
บ่มี
บะมี่เด้
แบบ
มาเบิ่งมาเบิ่งบะมี่บะมี่งู บะมี่งู
เฮ้ย
ลาบเสียมดิ
เฮ้ย
เกทับกัน
ใส่งู
ถ่ายอยู่สูง
จกมาจกมา จกมา
เบิ่งดิกล่องโกโปเกทับกระดาษ
ปลาโถ
หลายกล่อง
มันเกินไปนี่นะ
ลงสอง
เกินไป ต่างอยู่หลังคาอีก
วันหน้ามาเอาหนีวันหน้า
น่าน เรือ
ท่านตั้งนะทุกคน
คือบ่ตั้งใช้ทั้งหนา
บ่เพราะว่า เขาถ่ายมุมนี่นะอย่างนี้
โอ้เดี๋ยวก็เลย
จังบ่คือไผ
เสลียงก็ซะเนาะ อันใด
สุกเล็กบ่น้อยเนาะ
ฮะ
มีอันนี้เปลือก
อันนี้เปลือกงู
ดอกเห็ดแป้งบ่เป็น เห็ดแป้ง
เอ้ย อ่ะนั่นนี่
มาสาเนาะจ้ะ
โอ้มันมีตำรวจ
อันนี้งูได้
อย่าถึงเป่าเลย
บ่มีดอก
เป่าสุดพอ
โอ้ข่อยสิกินข้าวบ่ทันเขานั่นน่ะ
คือสิกี่จ้าขนาดเป็น
อ้าว
เพราะ รถบรรทุกหลาย
ขอตัวกินก่อนเนาะ
เด้อทุกคนเด้อ
อย่าเห็นจังได
เขาต้องสียำเขา
เด้อทุกคนเด้อครับ มันมุมบ่จอดเนาะ
อย่าเห็นมันสิคล้ายบ่
<laughs>
เขาต้องสุด
กินค่อย
พี่รับกระดาษแล้วท่านนั้น
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์อ่ะ
ยูทูบเบอร์
เป็นแนวแซ่บๆผู้ดีเฮามาถ้าบ่ต้องได้มาซอยหยังเนาะมาฮอดก็กินโลดโอ้สมเวลาดี
ให้เป็นขวบไปเลย
เป็นยังไง
ก็เลยค่ะ
ไอ้ฝ่ายกับตี้ครับสามมาจาก
แต่แม่เบา เบาไหวเป็นฮู้นะ ว่าจังได๋คันมาไวนี่ต้องได้เฮ็ดเวียกซอยหมู่
อาจจะสี
ก็เลยมาซ่าซะให้มันแล้ว
มันรถพ่วงหลายแฮง มัน แซงไป จะได้ขี่ซ่าลงย่างขี่หินโป่งใส่
แต่ละคน
นี่สิบงกล่องตัวใด
เข้ากล่องไหน
หันหูไปโลด คนละมุมเด้แต่ว่า คันไผอยากเบิ่งแบบว่าหลายๆมุมหลายๆมิติเปิดพร้อมกัน3ช่อง ก็สิได้หลายๆมุมพร้อมกัน
ว่ามันเป็นสอดเด้
เออ
อันนี้มา
ไอ้มาพอกันซื้อก่อน
มาพอกันแล้วมาเจอกันอยู่จุดนี้
โอ้ ไม่ได้กินหรือบ่เขา หึ บ่ฝากติ บ่าวกินก่อนติ
มาพริกจาก นี่เอาไหม
กินข้าวกลางทุ่งนาเนาะ บรรยากาศขนาด มันเบาน้อยอะผู้สาวมาเรื่อยๆผู้จัก
บ่ได้เอา
กอดเจ้าที่เถียงนา
โตโตกิน
ว่าไป
มันจะประทัด
บ่ทันตอน
พอก็บ้าป้องได้พุ่นเนาะ
บ่
เอาบ่ได้ไปเสือด
ค่าละสอดละหาละหาไป
อัดเพลง
ที่ผา
แต่งเพลงใหม่ชื่อว่าเมียนเจ้าอยู่เถียงนา กำลังข่าวกับบรรยากาศ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนเนาะ
บ่นะอย่าผ่าดิวะ
<laughs>
ถ่ายก่อน
บอกไปแล้ว
ข้อความนะ
ว้าปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดตัวนี้ได้มาแต่สูตรได้นี่มันคือมาดำแท้
สูตรไผ่ไหม
<laughs> มันคือมาดำคักเด็ดล่ะ <laughs> แม่นเขาเอิ้นว่าสูตรซาโค แต่ขนมปังยังมีขนมปังซาโคเด็กกระแลมซาโค อันนี้เขาเอิ้นว่าปิ้งเป็ดซาโค ดำปิดปี
ทาบีได้นี่
ทาบีได้หัว
แต่กับบ่สะเทือนบ่าววายเนาะเพราะว่าบ่าววาย เป็นพ่อของนิต้าก็คือกินได้ทุกอย่าง
เออนะตาตะยา
เป็นหยัง
ส่งแสบเนาะ
เดี๋ยวกล้องสอง ลุกมากก็ได้กินข้าวเลยโอ้ชีวิตสนุกสุขสบายขนาด ตื่นมาแล้วก็ไป กิน กินแล้วก็เลาะเลาะแล้วก็ไป
ความคึกนะ
เขาถามคอมเมนต์เป็นตะหัวเนาะสลิงเป็นไผ
ต้องอูขาเด้อ
ไป สิบอกเขาก่อน
อูขาบ่ว่าหรอกว่าน้อย เพื่อนเที่ยงอยู่
มันคนคนหนึ่ง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสองเอ้น้องพาเพลินเนาะ
เจ้าเอ๋ยน้องพากิน
ส่งสูบหน้าที่ส่งให้น้องพากิน
นี่ตาพนักกินไปจะแสบ
นี่ตาก็ไอ้วาย ไอ้วายทายคิมสบายดีท่านผู้ชม มันเป็นเอกลักษณ์ไอ้ต่อยาว จอดวับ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 สบายดีทุกคนตอนนี้มาพบกับสองบาวรีวายแฟงเนาะ
เขายังบ่เห็นสองคนค่ะ
ผ่านไป3 นาทีอุ๊ยอันนี้คอยถ่ายลิ้นซื่อๆบ่ได้เอาลงดอก
ซื่อๆได้บ่ได้เอาลงมันว่า
มีขา
โกโก้หันกันอ้าวโอ้ยแหงมีได้ทอดอ่ะ ตาย
สูตรน้อยเดียว
ใครจะบ่ถือตัวนี้เบิ่ง มันเป็นไวน์ แชมเปญแชมเปญ
บ่ได้เป็นห่วงเป๊ปซี่ได้เป็นห่วงอันนี้เพิ่นว่า
อย่ามันเปื่อนปะ
ไว้จอกแตกมันแก้วอีก
แต่
เบิ่งลองเออ
จริงเหรอไม่เห็น
ลองเบิ่งแชมเปญอยู่นี่มันเป็นจังได แชมเปญบ่แม่นไฮมาแต่ อันนั้นพุ่นบ่
แต่บุญ
มาแต่เฮือน มันน่าจะได้หลายกว่านี้นะเพราะว่ามันเบิดไปอันนี้แล้วบ่
เลือกกิน
เอา
โอ้แชมเปญ
เอาลองเบิ่ง
แซ่บขนาด หวานจ่วย
โดย ตกเด้อ
ๆอาทิตย์หน้าเนาะแม่นตัวนี้แม่นเฮาสิกิน อาทิตย์หน้า
คนเขาเนาะ
สิมายามบ่าวน้อยเองฝากบ่าวน้อยจัดการให้หน่อยเด้อ โอ้ยกระดูกข้างบ่ดีแฮนคักโลดแล้วนี่
คือต้นไม้เนาะ แจตับบ่
เมมกินยัง
เพิ่นเว้าอีกได้ว่าสุดก่อนน้องเคยมาเฮือนไอ้น้อย
มันเคยมาบ่ตอนไปอันนั้น
บ่เคย เจ้ามา
ไปหาไอ้บัวไล่ฮะ
ไป
เพิ่นนี่
บ่เคย
คือบ่เคย
ตอนนั้นนั่งกินเบียร์ตอนนั้นเฮ็ด ปิ้งแบ่นะตอนนั้นนะ
บ่ได้มา
นั่งอยู่ข้างตรงหน้าเออ
มา บ่ได้มา
แม่นบ่
แต่ดุนๆเลย
เออ ตั้งแต่ลูกเคยใช้มองดังใหม่ๆนะก่อนโควิดอีก
วันดา
พาเตี้ยคนละคนมาจ้ะ
เพิ่นว่ามานั่งทั้งข้างข้างจังได้วะ
เหมือนคุณใหม่บ่จัก
อ้าว
เอ้า
มานะคือมาเจออยู่
นี่บอก
อีตางแล้ว
นั่งอยู่ข้างหน้าข้างน้องน่ะ
บ่แม่นน่ะ
บ่เชื่อปานใดนะ
มีแล้วคนว่า
จื้อผิดคนแล้วบ่จัก
สงสัยผิดคนสงสัยอีกคนหนึ่งเออโอเคเอาอีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่งสงสัยจือผิดพวกข่อยก็ล่ม
โทรมาเบิ่ง
ล่มคนหนาคายคือกันแน่ก็สิแม่นเพิ่นบ่หรือว่าเขาหั่นน่ะตัวเองก็บ่จือ
ชื่อติ้วแม่นบอก
อีนั่นแหละ
เออ
บ่แม่นอีนี่หรอก
บ่ได้ซื้อแต้ว
มาพวกโซ่บ่
แต่ว่านักท่านเกิดนัก3 ปีแล้ว
แม่นบ่ได้มาก็ยังว่าบ่เคยมานี่ทุ่งนอกทุ่งนานี่
บ่ตัวนั้นหันมันเฮือนอยู่เทิงพุ่นตอนนั้นไป
มาน้อยตัวน่ะ
อ่า
เพื่อนไอ้หน่อยหันมา
เออนั่นแหละ
แต่ว่า
เพื่อนน้อยนี่สมัยเห็นเด้
แม่นจะเพื่อนไอ้น้อยนี่บ่เคยมา
ช่วงทีมงานดูเพื่อใส่หมอกนะ
อย่างนี้เราเทียง
เบิ่งจอกเพิ่นบ่ได้ล่างหลอดได้ มันเป็นคราบ
ล้างบ่ได้เด้เพิ่นบ่ได้ซื้อแนว
แล้วอันนั้น
หกบ่เกินเดือนหนึงเสียได้ซื้อใหม่ อันแนวล้างท่อฮะ โอ้เข้มเบะ เข้มเบะ เข้มเบะ
ตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วแหละเนาะกำลังสิพา อัน พาเอื้อย ดอนไปตีผี
สาวหลิงเป็นใคร
สลิงเป็นใคร เป็นคนคนหนึ่งที่มีเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนกับคนอื่น
ไม่ใช่หว่า
อีตะหยานเนาะ นี่นะตะหยานขนาด นี่ มวนโพดเว้ย ตอนนี้เฮากำลังสิไปเลาะหาบอนไทยหู เปลี่ยนเครื่องอยู่บอนต้นไม้ใหญ่บ่ เขาก็เห็นแต่ว่า ป้าบรรยากาศอยู่หน้าสุดมาหน้าตะหยานเนาะ อีกจักหน่อยแสเบิ่งสุดมาหน้าของเอือดอน
อยู่บ่วะ
แมนเปลี่ยนแถวนี้แหละคันสิเปลี่ยนกะ แทนที่สิไปถืออันนั้นมาเด้ ถืออันนั้นมาหั่นนะ บ่ถือเสือเอื้อยเองหันมา แต่ก็บ่ถือมาหั่นนะ
ตาไปเอาเสือให้แม่เนี่ยเสือแค่เนี้ยเอา
นี่บรรยากาศกลางทุ่งนาเฮาก็อยู่ทุ่งนา อีตะเอา ไปเอาสินให้เอาเสือให้แม่แน่ นี่ บรรยากาศอยู่ทุ่งนา สไลด์สไลด์ ถ่าลูกเนี่ย อี
เอา
เอาให้แน่สิถ่ายอยู่นี่เอ๊ะ วันด้าเต้นแน่ ตึงดึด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  แต่หยาดเนาะ
ได้ไพ่ทาเต็นค่ะ
มันด้า
ได้
ไหนวันด้า
มันด้า
เดี๋ยว
โอ้
ปิดแล้วพอคลิป
เนี่ย
น้องสิปิดก่อน นี่บรรยากาศห่วงเขาห่วงนาอำ นี่ เดี๋ยวเฮาสิพาเอือดอนมารอถ่ายรูปแถวนี้ แต่ว่าคลิปหันก็อยากเหงาแน่แหละไอ้เปาเพิ่นถ่ายไปนำแน่ตอนเฮากินข้าว คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิงเนเดอร์ไปแหละ บ๊ายบาย